แชร์เก็บไว้เลย ริ้วรอยและรอยย่นบนผิวหน้า บ่งบอกสุขภาพภายในร่างกายของเราได้ค่ะ บางคนอาจคิดว่าริ้วรอยและรอยย่นบนผิวหน้า เกิดจากการขาดการทาครีมบำรุงสุขภาพผิวนะคะ ความเครียดและช่วงอายุวัยที่เพิ่มขึ้น ตลอดจนพฤติกรรมการหัวเราะ หรือการเกร็งกล้ามเนื้อผิวหน้า และขมวดหน้าผากจนเป็นนิสัย เพราะกล้ามเนื้อที่หดเกร็งบ่อยๆ จะเกิดเป็นรอยพับบนผิวหนังแท้ เป็นต้นค่ะ แต่คุณรู้ไหมว่าที่จริงแล้วการเกิดรอยย่นบนผิวหน้ามีสาเหตุจากสุขภาพร่างกายภายในของเราได้ค่ะ จากการวิจัยของแพทย์ตะวันออกสามารถช่วยอธิบายสาเหตุของการเกิดริ้วรอยบนผิวหน้าได้ดังนี้ค่ะ 1. การเกิดริ้วรอยขึ้นบริเวณหน้าผาก มีสาเหตุเกิดจากสมองทำงานผิดปกติ การนอนไม่หลับหรือบริเวณผิวหน้าผากได้รับแสงแดดเป็นเวลานานและขาดความชุ่มชื้นค่ะ 2. การเกิดริ้วรอยบริเวณใต้ตา มีสาเหตุเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ และการทำงานของระบบลำไส้และกระเพาะอาหารผิดปกติ เช่น การรับประทานอาหารที่มีรสจัดเกินไป การเคี้ยวอาหารไม่ละเอียด การเกิดกรดในกระเพาะอาหาร รวมถึงการใช้เครื่องสำอางที่มีปริมาณน้ำหอมและแอลกอฮอล์สูง ทำให้ผิวเกิดริ้วรอยได้ง่ายค่ะ 3. การเกิดริ้วรอยที่บริเวณผิวหางตา มีสาเหตุเกิดจากการทำงานของฮอร์โมนและสุขภาพของระบบสืบพันธุ์ ในเพศหญิงพบได้ในระบบสืบพันธุ์ที่ผิดปกติ เช่น มดลูก ช่องคลอด และรังไข่ได้ค่ะ 4. การเกิดริ้วรอยที่บริเวณผิวระหว่างคิ้ว มีสาเหตุเกิดจากการทำงานของตับและไตผิดปกติ พบได้ในคนที่สูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำค่ะ ดังนั้นหลังจากที่เราได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับสาเหตุของการเกิดริ้วรอยในบริเวณต่างๆบนผิวหน้าแล้ว เราควรจะหันกลับมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพร่างกายของเราให้ดี หมั่นออกกำลังกาย นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายให้ครบทั้ง 5 หมู่นะคะ ตลอดจนการนวดหน้าเพื่อบริหารกล้ามเนื้อบนใบหน้าให้กระชับและเนียนนุ่ม เพราะว่าเลือดจะไปเลี้ยงผิวบริเวณใบหน้าได้ดีค่ะ เพื่อสุขภาพร่างกายที่ดี ก็ไม่ควรละเลยปัญหาเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะคะ และก็อย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนๆหรือคนที่เพื่อนๆรักและห่วงใยด้วยค่ะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการเป็นผู้ให้ ขอให้มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ร่ำรวยความสุข ทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ